สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับดาวโจนส์รวยๆหวยแม่นๆ ในวัน จันทร์ที่ สี่ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะ ก็ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะคะ โชคดีทั้งปี ร่ำรวยตลอดไปนะคะ ร่ำรวยทั้งปีเลย ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ อันนี้ย้อน ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยนะคะ หยุดยาวเป็นวันหยุดยาวเลย อันนี้ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวานะคะ นี่ก็ ปิดอะไรเอ่ย ยี่สิบเก้า ปิด ห้าหกเจ็ดสามศูนย์ นะคะ ปิด ห้าหกเจ็ดสามศูนย์ อืม โอ้ให้อะไรให้ไป แปดเจ็ด เจ็ดเจ็ด นะคะ ศูนย์หกศูนย์แปด อ่า หลุดนะคะ วันนี้หลุดนะ วันที่ ยี่สิบเก้า หลุด อ่า ไม่ ก็ยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างอะเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูวันต่อไปนะคะ แต่ว่าแอดก็พยายามหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะคะ หาสูตรให้ได้มากที่สุด แต่ว่าที่ผ่านมาก็สถิติก็ยังดีอยู่นะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูวันนี้กันเลยนะคะ เป็นวันที่ วันที่สี่ นะคะ สี่มกราคม สี่ เดือน หนึ่งทับหกสี่นะคะ วันอะไร วันจันทร์เนาะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ นะคะ ที่แอดทำได้นะคะ ก็จะมี ห้าเจ็ดห้าแปดนะคะ ห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะ ห้าเจ็ดห้าแปด สามเก้าสี่เก้า สามเก้า สี่เก้านะคะ แปดสองแปดสาม แปดสอง แปดสาม แล้วก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง นะคะ อันนี้ก็ ต้องกลับทุกตัวด้วยนะคะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้า นะคะ กลับทุกตัวด้วย อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนหลัก หลักที่เน้นเลยนะคะ หลักที่เน้นเลย เน้นหลัก เน้นหลัก ห้า แปด แล้วก็เก้านะคะ ห้า แปด แล้วก็เก้านะคะ ถ้าใครชอบวิ่งชอบลูดนะคะก็ลองดูนะ เน้นหลักห้า แปด แล้วก็เก้านะคะ นี่ค่ะ ส่วนหลักร้อย หลักร้อยนะคะก็จะมี สี่ ห้า แล้วก็เก้านะคะ หลักร้อยมีสี่มีห้ามีเก้าก็ลองจับใส่ดูนะคะว่าชอบตัวไหนแต่ที่แอดชอบนะคะก็จะมี สี่ ห้า เจ็ดนะ สี่ ห้า เจ็ด นะคะ แล้วก็ห้า สาม เก้า ห้า สาม เก้านะคะแล้วก็ เก้า เจ็ด ห้าเนี่ยค่ะ นี่ที่แอดชอบนะคะยังไงก็ลองดูนะ อันนี้ให้ดูใกล้ๆชัดๆนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ อันนี้คือแอดเลือกมาที่ หลักที่เน้นที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าท่านไหนจะลองไปจับคู่หาคู่ใส่เองก็ได้นะคะก็คือเน้นหลักห้า แปด เก้าค่ะ นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันช่วงตีสี่เวลาไทยนะคะส่วนเวลาอเมริกาก็จะเป็นสี่โมงเย็นอันนี้เป็นวันจันทร์นะคะแอดจะยึดตามวันจันทร์ ที่สี่นะคะของ เวลาอเมริกานะคะแต่ไทยเราก็จะเป็นเช้าของวันที่ห้าแล้วเนาะ อ่าฮะนี่ค่ะ ตามนี้นะคะถ้ายังไงก็ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเรา ช่องนี้นะคะแอดก็จะเน้นดาวโจนส์นะคะเพื่อเป็นแนวทางในการ ดาวโจนส์นะคะหุ้นดาวโจนส์เนาะแล้วเจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ